ครับสวัสดีครับผม ขุนปลัดเสฏฐวุฒินะครับซึ่งรายการมูให้รู้มูให้รอดนะครับผมจะเล่าความเป็นมานะครับว่าผมย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งตอนนั้นเองเราก็สนใจในเรื่องของวงการพระเครื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัตถุมงคลองค์แรกเลยนะครับที่ผมได้สะสมไว้นะครับ ได้ศึกษาและสะสมก็คือเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อผินะ นะฮะ ของวัดสนมลาวแห่งนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนนะครับก็ท่านได้สร้างไว้จำนวนมากมายนะครับจำนวนมากมาย ก็เริ่มแรกก็ คนที่ศรัทธานะครับคนที่ศรัทธา ในวัตถุมงคลหรือศรัทธาปฏิปทาของท่านหรือ ตามที่ท่านได้สั่งสอนนะครับซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยบุคคลที่ใกล้ชิดต่างๆนะก็มีหลายท่านนะครับในอดีตเนี่ยผมก็พยายามที่จะเวนหานะครับว่า บุคคลใกล้ชิด กับหลวงพ่อมีใครบ้างผมก็พยายามที่จะเสาะหาแล้วก็ เช่าหาวัตถุมงคลนะครับตอนนั้นเน่ยเราก็เรื่องของธรรมะเราก็ศึกษาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ไปสนใจเรื่องวัตถุมงคล ดังนั้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อพินะเนี่ย ที่ ที่เด่นๆมากๆนะครับในในยุคนั้นนะครับอย่างเช่นดาวนะฮะดาวในสิบดาวในร้อยดาวในพันดาวในพลทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทั้งพ่อประหลัดนะฮะพ่อประหลัดขิกต่างๆเนี่ย จริงๆท่านได้สร้างไว้มากมายเลย และวัตถุมงคล อีกชนิดหนึ่งก็คือการใช้ในเรื่องของอสุภะ ของศพนะครับซึ่งมาเป็นส่วนผสมต่างๆตรงนี้ก็ยังมีอยู่มากมาย บางท่านก็มองว่าเป็นเป็นสายของ อวิชชากันจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หลวงพ่อแฝงด้วยธรรมะไว้ในวัตถุมงคลต่างๆมากมายนะครับ ในเรื่องของอสุภะทั้งหลายนะครับเรื่องของการนั่งกรรมฐานทั้งหลายเนี่ยหลวงพ่อก็จะสอนนะครับเรื่อง ร่างกายนะสอนถึงเรื่องร่างกายสรรพสิ่งทั้งหลายที่เน่าเปื่อยไปต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมธรรมชาตินะครับตรงนี้มันเป็นประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับ กลุ่มบุคคลที่ยังเชื่อในเรื่องของ พลังจิตที่จะเชื่อในวัตถุมงคลเชื่อหรือในเรื่องของทางไสยศาสตร์ก็ตาม สิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราที่เราจะต้อง เรียนรู้เราจะต้องศึกษาให้รู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายมูทั้งหลายนะครับสายมูทั้งหลายเนี่ยในสิ่งที่ เรามูให้รู้ เราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างต่างๆเนี่ยขบวนการเนี่ยต้องต้องรู้นะครับแล้วมูยังไงให้รอด นะครับสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับดังนั้นเราเราจึงรู้ด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ผลสรุปสุดท้ายนะครับว่าในสิ่งที่เราจะมูกันเนี่ยเพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีอะไรมีบุญบารมีมีการทำทานมีสร้างบุญกุศลทั้งหลายแล้วก็ลงมือทำงานนะครับจึงจะประสบความสำเร็จมูให้รู้มูให้รอดนะครับต้องเข้าใจขบวนการทั้งหมดครับ